สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่ดินสวยอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มนำภาพสวยๆนะคะ ของโครงการบ้านสวนพิกุลแก้ว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นทำเลที่มีศักยภาพมากๆ ติดคลองส่งน้ำ 31 นะคะ มีพื้นที่งอก 20 ตารางวา แล้วก็แปลงนี้จะมองเห็นเขาด้วยนะคะ เป็นเขาใหญ่ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นคลอง31เนาะ เป็นคลองส่งน้ำนะคะ แปลงนี้เราก็จะถมเสมอถนนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ ปลอดฝุ่น PM ที่นี่นะคะมีประปาไฟฟ้า พร้อมนะคะ ต่อยอดได้เลยมาสร้างบ้านสวนน้อยๆได้เลยนะคะ ที่นี่ก็มีเพื่อนบ้านมาประมาณ 5-6 หลังแล้วนะคะ มาสร้างบ้าน ก็จะเป็นลูกค้าที่ซื้อที่ดินกับเรานะคะ ได้มาสร้างบ้านสวนนะคะ เพื่อที่จะมาพักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงยังไม่ถึงหน้าฝน ลูกบ้านก็จะเริ่มมาถมดินนะคะ สร้างบ้านกันนะคะ ถนนนะคะ หน้าโครงการก็เป็นถนนลาดยาง เป็นถนนโครงการ ราชบำรุงค่ะ นี่คือภาพมุมสูงนะคะ เป็นภาพเก่าติ๋มนำมาให้ดูเป็นภาพที่ชาวนาเขาทำนากันนะคะ บรรยากาศดีวิวก็ดีมากๆนะคะเนี่ยมองเห็นเขาใหญ่ด้วยนะคะ ที่เรามองเห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ห่างจากมศวก็ประมาณ 14 กิโลนะคะ ห่างจากถนนไฮเวย์ 2024 เพียง 5 กิโลนะคะ หรือว่าจะไปตลาดนะคะ ไปตลาด ก็ไปตลาดพิกุลแก้วนะคะ 5 กิโลค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ โอนให้ฟรีโฉนดครุฑแดงนะคะ หรือจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ถ้าวัดระยะทางก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นี่สามารถเดินทางออก ไปถนนพหลโยธินก็ได้ หรือจะออกไปบ้านนาแก่งคอยเพื่อที่จะมาถนนหมายเลข 2 ได้นะคะ ทำเลดีนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกนะคะ ไม่แพง แปลงนี้นะคะ 337 ตารางวานะคะ แล้วก็มีพื้นที่งอก 20 ตารางวา เราขายถูกมากนะคะ 950,000 บาท โอนให้ฟรีด้วยนะคะ สนใจที่ดินทักติ๋มมาค่ะ 084-132-0179 เบอร์โทรและ ID ไลน์อันเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ